หลังเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลครับซึ่งพอจบการแข่งขันก็ได้มีการทำพิธีรับมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ ซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างออกมาฉลองแชมป์ประวัติศาสตร์กับบรรดานักเตะรวมไปถึงคนบันเทิงในไทยด้วยนะครับที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อดหลับอดนอนกันเพื่อชมการแข่งขันแล้วก็รอชมบรรยากาศการรับถ้วยด้วยครับ
เริ่มที่แฟนตัวยงอย่างพี่นิน่าสุธิตานะคะ ก็ได้มีการโพสต์คลิปขณะกำลังนั่งเชียร์หงแดงเกาะจอทีวีพร้อมกับแก๊งเพื่อนๆค่ะ และบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะ หลังรอมานานกว่า สามสิบ ปี ตามด้วยสาวคนนี้เลยนะคะ พี่ก้อยรัชวินค่ะ ก็มีการโพสต์ภาพนักเตะชูถ้วยนะคะ พร้อมแคปชั่นว่า สามสิบ ปีที่รอคอย ถ้าไม่มีโควิด คงได้ไปยืนเฮข้างๆสนามแน่นอน จังหวะชูถ้วยร้องไห้ไหมให้ทาย
อีกหนึ่งคนนะครับคุณทีเจสเตอร์ครับก็มีการโพสต์ภาพชูถ้วยแชมป์แบบจำลองพร้อมกับข้อความนะครับว่า สามสิบ ปีที่รอคอยในชีวิตไม่เคยรออะไรนานขนาดนี้มาก่อนนะครับแต่ก็ยังรออย่างมีความหวังเพราะเชื่อว่าสักวันจะต้องทำได้ครับนี่เลยอีกหนึ่งคนนะฮะนักร้องรุ่นใหญ่อย่างพี่ปุ๊อัญชลีก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพฉลองเช่นกันครับโดยเป็นคลิปที่เจ้าตัวกำลังเชียร์ลิเวอร์พูลแข่งขันกับเชลซีเรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขจริงๆครับ
อืม แต่คนที่เราอดเห็นใจไม่ได้นะคะ นั่นก็คือพี่ป๋อ ณัฐวุฒิค่ะ ที่ได้มีการโพสต์ภาพข้อความนะคะ ว่าดูบอลเสร็จอดดูชูถ้วย พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะคะ ว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่เชียร์มากรี๊ดอย่างนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศความสุขของเหล่าแฟนๆหงแดงจริงๆค่ะ ซึ่งหลังรอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีวันนี้นะคะ ทีมโปรดก็ทำสำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ